เอาละครับวันนี้เนี่ยผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับนั่นคือกล้องตัวนี้เลยครับเป็นกล้อง โฟร์ in วัน โอ้โหหลายคนงงครับ โฟร์ in วัน คืออะไรนะฮะเป็นกล้องนะครับที่ติดในรถยนต์ของคุณนะครับมีกล้องถึงสี่ตัวด้วยกันแน่นอนครับโดยปกติเนี่ยกล้องก็จะมีกล้องหน้านะครับก็บันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆด้านหน้ารถของคุณเวลาขับขี่กล้องตัวที่สองนะครับนั่นคือกล้องหลังนั่นเองนะครับก็บันทึกในการขับขี่เหมือนกันกล้องตัวที่สามเป็นกล้องถอยหลังนะครับเมื่อเวลาที่คุณเข้าเกียร์ R หรือว่าเข้าเกียร์ถอยเมื่อไหร่เนี่ยนะครับตัวระบบนะครับก็จะตัดภาพหน้าจอขึ้นเป็นกล้องถอยหลังนะครับคุณก็จะเห็นนะครับมีการวัดระยะมีเส้นวัดระยะให้กับคุณเลยนะครับเพราะฉะนั้นการถอยนี่หมดห่วงและอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นคือกล้องตัวนี้ครับที่จะบันทึกภาพภายในรถของคุณนะครับทุกเหตุการณ์ในการขับขี่นะครับสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากจะบันทึกเหตุการณ์ภาพในรถต่างๆก็สามารถบันทึกได้เช่นกันข้อดีของกล้อง โฟร์ in วัน ตัวนี้อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากนำเสนอนั่นคือหน้าจอครับที่ต้องบอกเลยว่าใหญ่และมองชัดมากๆนะครับดูภาพนะครับจากหน้าจอตัวนี้ได้เลยครับผมสำหรับราคากล้อง โฟร์ in วัน ตัวนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าต้องจัดสักหนึ่งอันเลยเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับรับประกันให้เลยหนึ่งปีเต็มๆครับบอกเลยครับว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับการติดรถของคุณบันทึกทุกเหตุการณ์นะครับหมดห่วงแน่นอนกับกล้อง โฟร์ in วัน ตัวนี้ครับ